นฤมลภิญโญสินวัฒน์เนี่ยก็พูดถึงประเด็นเรื่องใส่กางเกงยีนส์ไปรับฟังปัญหาพื้นที่โรงเรียนในภาคใต้นะ นฤมลบอกว่าไม่มีอะไร เราไปลงพื้นที่กันครั้งแรกก็ไม่ได้สั่งอะไรไปลงพื้นที่ในวันศุกร์ที่สิบแปดวันศุกร์ไม่มีดราม่าอะไรแต่พอวันเสาร์อาทิตย์เราแต่งตัวลงพื้นที่แต่งตัวปกติเหมือนไปครม.สัญจร ถ้าเป็นช่วงวันหยุดในพื้นที่ก็ใส่ให้มันคล่องตัวเพราะต้องขึ้นรถขึ้นเครื่องเดินหลายจุดพอมีประเด็นดราม่าดราม่าก็ปรึกษากับข้าราชการเขาว่าครั้งต่อไปการลงพื้นที่ถ้าเป็นวันหยุดก็ให้ข้าราชการเนี่ยแต่งชุดสุภาพตามอัธยาศัยชุด ไพรเวท ได้ไม่ต้องเกรงใจ การไปลงพื้นที่ไม่ได้ไปแบบราชการอยากรับฟังปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป มีดราม่าก็ไม่ตกใจไม่เสียกำลังใจขอฝากสื่อมวลชนทำความเข้าใจด้วยว่าขอให้สื่อเนี่ยมาโฟกัสที่เนื้องานเรื่องของการพัฒนาการศึกษา การแต่งกายวันเสาร์อาทิตย์เป็นเรื่องปกติทุกคนมีสิทธิ์แต่งได้ตามอัธยาศัย เออนี่ก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออ่ะอันนี้ฉันขอพูดอ่ะอีกทีหนึ่งเลยนะ ในชุดนี้ของนฤมลเนี่ย คือหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงที่มีอายุ
อืม
อ่ะผมเรียบตึงเรียบตึงได้ใส่แจ็คเก็ต การใส่กางเกงยีนไม่ต้องพูดถึงขาดไม่ขาดนะ การใส่กางเกงยีนส์เนี่ยแล้วไปทำทำราชการงานราชการในวันหยุดน่ะ แล้วข้าราชการเนี่ยเขาแต่งชุดสุภาพมาต้อนรับเนี่ยถามจริงหนึ่งเนี่ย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 ชุดสุภาพไหมทุกคนแต่งเต็มยศไหม
อืม
ทั้งพี่ประชุมแต่งเต็มยศไหมเธอคนเดียวเท่านั้นแหละที่แต่งตัวไม่ไม่ให้เกียรติผู้อื่นไม่ให้เกียรติสถานที่ไม่ให้เกียรติการงานอันนี้อันที่หนึ่งนะ อันที่สองนะกางเกงยีนยังไม่ต้องพูดถึงขาดนะ
ครับ
กางเกงยีนมันรัดรูป
รัดรูปใช่
คำถามคือเราเป็นหญิงผู้สูงวัยมีสามีและมีลูกแล้วและเราทำงานกับผู้คนทั้งหมดเลยเนี่ย
อ่า
สมควรมะที่จะใส่กางเกงยีนส์รัดรูป สมควรมะถามตัวเองก่อนเราต้องการทุกคนเห็นเชฟของเราเหรอหรือเห็นสมองของเรา
อืม
เราต้องการทุกคนเห็นหัวใจอันซื่อสัตย์สุจริตและความตั้งอกตั้งใจของเราฝีไม้ลายมือของเราหรือต้องการให้ทุกคนเห็นสัดส่วนสรีระ ของเรา
อืม
อันนี้ก่อนนะ ใครก็ตามที่เมื่อเราเป็นผู้หญิงแล้วมีวัยแล้ววัยวุฒิคุณวุฒิแล้วเนี่ยการแต่งกายเนี่ยต้องระมัดระวังตั้งแต่สีตั้งแต่แบบและเราต้องไม่แสดงเสื้อผ้าหรือจัดเสื้อผ้าซึ่งจะสื่อ ให้ผู้คนเห็นถึงสรีระ ของเราทั้งหมด อันนี้พูดถึงกางเกงยีนส์ที่รัดรูปก่อนนะ เรายังไม่พูดถึงกางเกงยีนส์รัดรูปตัวนี้ซึ่งมันจะมีรอยฉีกขาดตามสมัยนิยม ถ้าคุณบอกว่าคุณจะแต่งกายแบบเอาใจเด็กวัยรุ่นสมัยนิยมกางเกงตัวนี้ก็ไม่เข้ากับคุณเลย คือถ้าคุณจะแต่งกายเข้ากับเด็ก คุณควรจะใช้กางเกงอีกแบบหนึ่ง มันจะมียีนส์ฟอก ที่พวกเราชอบซื้อกันตัวละหลายหลายพันเนี่ย เออ
ดังๆหน่อยอะไรเงี้ยนะอ่า
เออด่างๆฟอกๆอ่ะแล้วมันจะหลวมๆลุงๆอ่ะนะ แล้วใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาว
อืม
ถ้าเธออยากจะรู้ว่าการใส่กางเกงยีนส์กับเสื้อเชิ้ตสีขาวอย่างไร ให้มันดูสวย ดูโก้ และใส่กับรองเท้าอย่างไร ให้มันดูแล้วเก๋เท่ และดูแล้วมันไม่กระล่องกระแล่งเกินไป เธอไปเปิดโปรไฟล์ของพี่ต่ายเพ็ญพักกับพี่สินใจดู สองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แต่งเสื้อขาวกางเกงยีนส์ที่สวยที่สุดในประเทศไทย
อืม
กางเกงตัวนี้ไม่ได้เข้ากับเธอ ไม่ได้เข้ากับงาน และกางเกงตัวนี้ไม่เหมาะสมกับเธอ และไม่เหมาะสมกับงาน เปิดคอลัมน์ใหม่น้อง ส่องแฟชั่น Big Eyes <laughs> วันนี้
รัฐมนตรีศึกษา เออ
เธอเธอจะพูดอะไรไม่ได้เลย เธอจะบอกว่าโอ้จะเป็นวันหยุดไงแต่งตัวตามอัธยาศัย
คือคือไอ้ตรรกะที่ว่าให้ดูเนื้องานอย่าไปดูการแต่งตัวเนี่ย
ก็ดูไง
มันเหมือนกับเวลา เด็กบอกว่าผมไม่ใส่ชุดนักเรียนได้ไหมให้ดูว่าผมเรียนใครฉลาดหรือเรียนโง่
อืม อืมหรือตัดผมอย่างไร
และผู้ใหญ่บอกเอ้ยไม่ได้หรอกมันต้องมีระเบียบวินัย
อืม
ตรรกะเดียวกัน ใช้ตรรกะเดียวกัน
คืออันนี้ฉันพูดเลยว่า
เออ
เธอใส่ชุดนี้ไม่สวย
อืม
เอางี้ ไม่สวย แล้วเธอ เธอ เธอรีดผมจนตรง แล้วมัดผมรีบตรงลงมาอย่างเงี้ย ถ้าปล่อยผมเนี่ยมันจะเหมือนไอ้เนี่ย ผีจีนอะ ตึก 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 เอาจริงๆ ถ้าฉันพูดตรงๆอะนะ ถ้าเธอจะแถว่าเออวันเสาร์อาทิตย์ฉันจะแต่งตัวแบบ private ตามอัธยาศัย อ่ะฉันก็พูดตรงๆว่าเธอแต่งตัว private ไม่สวย อ่ะฉันบอกเธอเลย อืม เอาจริง อ่ะตามตามนี้นะ หรือเธอว่าไงกันจ๊ะ อืม เออ พี่พึ่งอะแต่งตัวดีกว่า ขนาดพี่พึ่งแกโตๆนะ
พี่พึ่งอดีตรัฐมนตรีอวนะเออเออเออ
แกก็ เออ เออฉันพูดตรงๆ เออ แกใส่ผ้าไทยทุกวัน แต่งตัวสวยทุกวันนะ อืม